เช็คหน่อยเช็คหน่อย เธอเล็กยกบังหน่อย เช็คบังหน่อย
น้ำล่างน้ำอยู่ล่างน้ำ
โอเคหาแล้ว
พี่เช็คให้ผมด้วย
นะ
โอเค
มาแล้วรีตอมอมา
เจอญาติเขาคันหนึ่ง อยู่หนามบินล่าง
มีเพื่อนเอาศพมาให้ป้าในวอ
มีแล้วพี่ไอ้หนุ่มอุ้มอยู่
ผมอุ้มอยู่ผมอุ้มอยู่
ต้องเมืองเป็นไงบ้างใกล้แล้วปะ
ของผมใกล้แล้วพี่ก๊อฟ
ว่าไม่เกินตี 2อ่ะ
ล่าสุดเขาไอ้นี่นะน่าจะอยู่บ้านเยอะ
ของผมไม่เกิน50น่าจะหาย
เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยล่าสุดเขาไอ้นี่ตีที่ทะเลทรายแล้วเขาก็แยกออกไปหมดเลย
เปิดสั่งเพื่อนว่าไม่
พี่
ตรงไหนอยู่ไหน
เมืองอยู่ในเมืองแลนเหลือง
เฮ้ยเคลื่อนมาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เคลื่อนไปเคลื่อนไปเคลื่อนเข้าเมือง
เข้าเมืองมา
ตามไปก่อน
ไอ้ขับออกมาไฮเวย์
เครื่องเล่นเครื่องเล่นเครื่องเล่นเครื่อง
ออกมาไฮเวย์ออกมาไฮเวย์ไอ้
ซ่อมเนี่ยนะไอ้ เรือโคเคนนะพี่ไม่ใช่ ไอ้ตรงข้างแลนเหลืองอะพี่
มึงซ่อมอยู่เหรอ
ซ่อมพี่ซ่อม
มาพี่กำลังไปช่วยกลุ่มใหญ่กำลังไปช่วยกลุ่มใหญ่กำลังไปช่วย
มีฮอกำลังเข้าเมืองมีฮอกำลังเข้าเมือง
มีฮอกำลังเข้าเมือง
หลังท่อ
ฟังสามท่อสามท่อฮออยู่สามท่อพวกพี่อยู่สามท่อกำลังไปช่วย
พี่
โคตรไว
ข้างเคนเหลืองอ๋ออยู่เคนเหลืองพี่
รอเข้าสามท่อคันหนึ่งสุโก้ย
ยิงยิงยิงบอกเพื่อนยิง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 
ผมอยู่หลัง
ยิงอย่างเดียวยิงอย่างเดียวนะยิงอย่างเดียวนะอย่าไปชนเขานะ อยู่ตรงไหนแล้ว
อยู่เคนเหลืองพี่
อยู่หน้าผม
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วยมึง report เรื่อยๆ เฟิร์สขับไอ้บอยเพื่อนขับกองกันไว้เฟิร์สไอ้เฟิร์ส
ดังคันนึง
พี่อยู่แลนแดงพี่อยู่แลนแดงพี่อยู่แลนแดงตอนนี้พี่อยู่แลนแดง
อ๋อขึ้นว่าโซนคันลำนึงแล้วพี่
ทางไหนต่อทางไหนต่อ
ผมอยู่ เหลืองผมอยู่เคนเหลืองนะซ่อมอยู่พี่
พี่มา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 กดจีดิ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 ไอ้
ไปเขาใหญ่ไป
เขาโคเคนพี่แตก3รถแค่2ขีดแต่แตกเต็มนะไอ้ลามรถไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ลามไม่มี
เฮ้ยมี X สิบดำขึ้นไป
ซ่อมต่อนะ
กลุ่มใหญ่ถึงไหนแล้วกลุ่มใหญ่ถึงไหนแล้วตัน
เขาอยู่บนเขาอยู่บนเปิดเขาอยู่บนเปิด X สิบดำ
รถติกูเล่น
นะซ่อมนะ
เดี๋ยวรถติกูเล่นเองเดี๋ยวรถติ
โดนไปหนึ่งพี่
ลวงคนหนึ่ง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  อยู่ล่างปะ
ผมลงเล่นให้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  เซนเซของข้างบนคนนึงของข้างบนคน
ของบนหนึ่ง
เฮ้ยหายไปไหน
นี่เปิดนี่เปิด
ช่วยดีเล็กก่อน
เปิดโดดเขาโดดเปิดเขาโดดไอเธอเขาโดด
ถ่ายรูปมาถ่ายรูป
ผมเอง
ออกนะพี่ผมจะออกร้านมือหนึ่งนะ
ไอ้ร้านมือหนึ่งไอ้ร้านมือหนึ่งไปร้านมือหนึ่ง
ไปร้านมือหนึ่งไปร้านมือหนึ่ง
ออกนะ
ออกไปเลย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 อย่าทิ้งให้เธอนะเธออยู่ในนะเธออยู่ในนะ
ตันให้ผมต่อได้ปะตันให้ผมต่อได้ปะ
ถอยเอาควินกลับมาช่วยเพื่อนอย่าถอยเอาควินกลับมาช่วยเพื่อน
อย่าหูดับเว้ยอย่าหูดับไอ้เธออยู่ไหน
ออกอาทิน่าเลยนะพี่
เออไปเลยไปมึงโดนตำรวจไล่ปะ
ไม่โดนพี่ไม่โดนผมขึ้นเข่าเลยเหลืออีกแค่6 นาที
พี่ก๊อตผมโดนอยู่คันนึงรถสี่
ตรงไหนตรงไหน รถจะมาขึ้นรถ
โอ้ตึกแดงตึกแดงตึกแดงสามยาง
กำลังไปกำลังไปตึกแดงตึกแดงไปช่วยตึกแดงไปช่วยตึกแดงกดจีแดงกดจีแดงต้องการความช่วยเหลือกดจีแดงเลย
ตึกแดงตึกแดงตึกแดง
ไหนตรงไหนตรงไหนกดที่หน่อย
พี่อยู่แหลนเหลืองพี่อยู่แหลนเหลือง
พี่จีเดอร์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 
ไป
ปั๊มตึกแดงพี่
เพื่อนเข้ามาด้วย
กำลังไปกำลังไปมาตึกบุญปิดได้ปะ เจอเจอเจอ มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยตึกบุญปิดเฮ้ยใครไม่มีศพมาช่วยหน่อยเปิดเอากลุ่มใหญ่มาเอากลุ่มใหญ่มาเปิดเอากลุ่มใหญ่มา
โอเค
โอเคพี่โอเค
ไอ้เปิดฟังวอกูดิ
แล้วพี่
วนไว้วนไว้วนไว้มาช่วยมาช่วยกันมาช่วยกัน
คนขับโดนนะคนขับโดนนะเขาขอนะ
มาช่วยตรงนี้มาช่วยตรงนี้มายืนตรงนี้ให้นานที่สุดเคสอื่นจะได้หาย
เห็นได้ไหมเห็นได้ไหม
เห็นได้ปะเห็นได้ปะใครไม่มีศพเห็นได้ไหม
เห็นได้ไหม
ครับพี่อยู่ยิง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 
ยิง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 ตำรวจยิงหมอยิงคนยิงคนยิงคนล้อไม่ต้องยิงแล้วเซนเซมึงยิงคนนะอย่ายิงล้อนะยิงคนนะ เอาเขาให้ล่วงเอาเขาให้ล่วงดึงเขาไว้ตรงนี้ดึงเขาไว้ตรงนี้ ดูเคสด้วย
ยิงยิงยิง
อยู่ในแดนเหลืองอยู่ใน
ลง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 
ยิงยิงเขาจะเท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 
รถตำรวจให้หน่อย
เขาจะเทเขาจะเท
ไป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 
เจ็บขึ้น
เร็วติดอยู่ช่วยกูหน่อย
ก่อนจะแตกแล้วไอ้กูเจ็บก่อนจะแตกแล้ว
ช่วยกูอีก
ก่อนจะแตกแล้ว
อะไรนะ
เฮ้ย
50ใช่ไหมพี่
ครับ
52ของพี่52น่าจะ52
ของพี่ของผมประมาณ
มา
50
ช่วยได้แค่นี้วะอยู่ได้แค่นี้วะ
ตอนแรกผม อยากเอาศพแรกห่อแบบไม่คุ้มอ่ะล้อแตก
แต่ตอนนี้มันก็
หายนะเว้ยตรงนั้นมึงต้องหายนะเว้ย
นะกลุ่มใหญ่ตอนนี้มันแตกกระจายนะมันไล่ช่วยตามจีแดงเพื่อนอ่ะผมหาไม่เจอเลยนะ
เฮ้ยเฮียเพื่อนยื้อให้โคตรนานเลยนะเว้ย เคสอื่นอ่ะต้องหายนะเว้ย
เคสผมน่าจะ
ต้องหายนะ
เคสผม
มึงต้องหายนะ
พี่ดำเคสเราอะน่าจะหาย
คนนี้วอลนะพี่ก๊อตพี่
กูอยู่โคเคนเนี่ยไอสัตว์3ยางแล้วเนี่ยรถเป็น3ขีดแล้วเนี่ยแต่ยังไหวอยู่กำลังขึ้นเขาอีกรอบ
ผมบอกให้พี่ส่งจีไปให้พี่มากับผมคิวอ่ะ
ก็โดนเดี๋ยวมันโดนโถม ไม่คุ้ม
ผมอยู่กับ GC อ่ะ
ไอ้เหี้ยเห็ด สัตว์ เหี้ยผบเห็ด ตรงไหนขอความช่วยเหลือเปล่า จะซ่อมจะเทรดได้หมดนะ
มาละถ้าอยากมันก็โคเคนอ่ะแต่พี่ก็ยังแบบสบายๆอยู่อ่ะสอง stack 3 ขีด
เปิดกลุ่มใหญ่รวมไหนต่อตอนนี้
กลุ่มใหญ่ผมจะสั่งให้มันรวมแลนแดงพี่กลุ่มใหญ่จะรวมแลนแดง
มาดึงตำรวจไว้ถ้าเขาไม่ไปเราก็ไม่ต้องไปเขาไม่ไปเราไม่ไปเขาไม่ไปเราไม่ไปเรายังมีเคสอยู่ไม่เป็นไร เล่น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 ดึงตำรวจมาดึงตำรวจมา
เอ้ยเอากลุ่มใหญ่เดี๋ยวผมเอากลุ่มใหญ่มุกไปแลนฟ้ากลุ่มใหญ่ไปแลนฟ้า
ลงมาเล่นดิมึงลงมาเล่นดิมึงลงมาเล่นดิมึงลงมาเล่นดิ ลงมาเล่นดิ
ดูบอกเพื่อนว่าใครไม่มีศพไปรวมแลนฟ้า
ลงมาเล่นดิ
เอ้ยใครที่ไม่ได้ห่อไปรวมแลนฟ้า
ผมอยู่เขาดีจีอ่ะเงียบอยู่ตอนนี้
มีอะไร
ปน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 ตำรวจปนตำรวจปนตำรวจปนตำรวจ ปนตำรวจปนตำรวจเราออก ออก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 ปนละออกปนละออกปนละออกเร็ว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  เร็ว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 ออกเลยออกเลย
พี่ผมตำรวจนะ
เหลือหนึ่ง stack เหลือหนึ่ง stack เหลือหนึ่ง stack
ตำรวจสเตเดียม
เธอเล่นเธอลงไปเล่นลงไปเล่น
stack ตำรวจใส่ขึ้นข้างบน
สเตเดียม
อันนี้คือจีกลุ่มใหญ่นะอันนี้อยู่แลนฟ้า
ล็อกรถด้วยล็อกรถด้วยล็อกรถด้วย
ผม
มันส่งตัวผิดมันส่งตัวผิดมันไม่ดูเวลาเหี้ย
ยิงให้พี่
ผ่านแล้วกูโดนรถ
ซ่อมรถซ่อมรถเอาขึ้นรถเลยเอาขึ้นรถเลย
ยิงให้หน่อย
ขึ้นไปซ่อมบนลานสเก็ตได้ปะขึ้นไปซ่อมบนได้ปะ
ได้พี่ได้เดี๋ยวผมขึ้นไปบน พี่ดำจีดำนะพี่
ไปกู้พี่ดำคนนึงขอคนนึง ขอคนนึงไปกู้พี่ดำหน่อย ในวอในวอในวอ
ปึ๊บใครว่างไหมใครว่างไหม
ในวอไม่ว่างลงกลุ่มใหญ่อยู่
ซ่อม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 
คัดออฟอยู่ไอ้นี่อะดิ อยู่ทะเลทรายเอ้ยอยู่แลนฟ้าดิ
นี่ใครวะโต้วะ โต้โต้ห่อได้ป่ะมีห่อไหม
ไม่มีพี่
มีเวลาไหมมีเวลาไหมมีเวลาไหม
มี3 นาทีพี่
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ไปเอาห่อให้ลองนี้เซ็ตรถไปก่อน
เปิดเกมเขาเสาสาม
เกมกี่คนในคุกกี่คน
ห้า
ใช่ปะเดี๋ยวให้คิริวกับไอนิคอนไปช่วยแหกคุกให้เดี๋ยวผมส่งไป เดี๋ยวนะรู้เรื่อง สามปะ ฮัลโหลในคุกเสาสามปะ
ใช่เสาสาม
เสาสามโอเคได้
ไปแล้วจะ
เป่าเลยเป่าเลย เป่าเลยเป่าเลย
เป่า243ครับพี่
เอาข้าวเอากล่องซ่อมไหม
มีแล้วครับมีแล้ว
ห่อเลยไปเลยไอเธอเป่าเลย
กระเป๋า135บอลคู่นะพี่ก๊อตสองคนเนี่ย
ห่อเลยแป๊บนึงรอก่อน
เมืองเป็นไงบ้างเงียบป่ะในเมืองอ่ะจะเข้าในเมือง
แล้วบอกพี่
ไม่เชิงเงียบแต่ไม่เห็นตำรวจผ่านแลนฟ้าเลยสักคันนะแลนฟ้ายังว่างนะ
เฮ้ยไอเซโต้ออกไปอุ้มอีกเคสแล้วนะ ตัวหลุด
งั้นผมให้หลุยไปห่อไหม
ห่อเลยห่อเลยมึงห่อเลยมึงห่อเลย แล้วพี่ดำมีคนไปช่วยยัง
เดี๋ยวผมต้องหาที่ปัดนาโนนะพี่ก๊อตเหลือแต่
ได้
ยังนะพี่
ไม่รู้ปัดได้ยัง
ให้กดเคสไว้ไปดูได้นะถ้าไม่มีศพ
ผมไม่รับพี่ดำเซต2ไม่รอดนะ
ผมได้
ตำรวจถมหมดเลย
ผมได้มาอีกเคสหนึ่งนะเผื่อมัน
เหลือผมมาเซต2เอาแล้วผมมาก่อน
เรื่องทีเล็กยังอยู่
เนี่ยเซต2เหลือใครอะมึงไปช่วยดิมึงไปช่วยโถมมันช่วยเลย
ไปแล้วหนึ่งพี่ไปแล้วหนึ่ง
ปัดดิ
สองกำลัง
สวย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 
คุณเขานะพี่
อันนี้ใช่ปะ
ไปเลยพี่ของผมไปสองแล้ว
ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วมึงเน้นหน่อยจะจบแล้วจะได้ไม่เหนื่อยจะได้ไม่เหนื่อย ทีเล็กมึงขับรถอะไรอ่ะ
วิชั่นพี่
มึงฟังพี่นะมึงซ่อมรถกินข้าวเอากล่องซ่อมเสร็จปุ๊บโทรหาเซโต้เอาศพจากเซโต้มุมต่อ เซโต้นะ แล้วบอกให้เซโต้มารวมกับปื๊ดปื๊ดอยู่ไหน
อยู่แลนฟ้าครับพี่
พี่หายละจุดจาน
โอเคเอ้ยมันมี
เอ้ยชุบชุบชุบไอ้ปื๊ดทวิตบอกให้เขาชุบ
ไม่พี่ต้องเอาไปชุบแลนได้ไหม
เอ้ยของเราเพิ่งห่อนี่หว่า เขาจะแคสเปล่าวะว่าเราชุบก่อนแล้วก็แทงกันดีกว่า เดี๋ยวเขาแคส
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
เสาสามนะเปิด
เสาสามหน่อยเสาสามเยอะมาก
โอเคเสาสามมันมีอันนี้คอนไปแล้ว
แทงเข้าไปใช่ไหม
แทงเดี๋ยวแทงเข้าไปเราไม่จะได้ไม่ต้องเดิน
ขออนุญาตแทงนะครับ
เดี๋ยวพี่แทงไปนะ
พี่ก๊อต
ขอโทษครับ
เจอสภาใช่ไหมพี่
มาเลยเจอสภาเลย
ไปไอคนที่แทงเขามาพาเขาไปเบิกรถที่แรงก่อนก็ได้เดี๋ยวขากลับไม่มีแลนส้มก็ได้
พี่จะไปส่งเขาที่รถไหมรถเขาอยู่แถวนี้นะใช่ไหมล่าสุดที่เรา
ตรงไหนวะ
น่าจะข้างหลังมั้งพี่เส้นทางขึ้นอ่ะผมจำไม่ได้มันเส้นไหนแต่ที่เราตีเขาตายอ่ะพี่
ได้เดี๋ยวเบิกรถไปก็ได้พี่เบิกให้ก็ได้ พี่เบิกรถมึงชุบนะ มีเอดีดำปะ
ไม่ดำ
มานี่มานี่กระเป๋าอะไร
135พี่
ไปชุบเขาเดี๋ยวพี่เบิกรถให้ เดี๋ยวเขาขับรถพี่ไป
โอเค
ขอบคุณครับ
ครับ
เอารถพี่ไปก็ได้นะ จะได้ไม่ต้องเบิก หรือเรามีโอเคทำมีโอ้ยเหี้ยเก็บเลย
ขอบคุณครับ
ครับ
กูเก็บรถกูก่อนคนละไซส์เลย เริ่มรับพี่ดิ
โอเคพี่
โรแดนเหมือนจะคุยเรื่องวันนะ
ก็ถามว่า
ไปไหนพี่
วันนี้เลื่อนไปละเปลี่ยนไปละ
เดี๋ยวน้องมันมาหาที่สภา เดี๋ยวโดมไง
ไปสภาใช่ไหมพี่ครับ
เออเดี๋ยวโดม เบิกออกมาเป็น exclusive เป็นไง C8 กูหง่อยเลยเมื่อกี้ มันไม่เท่านี้
มันพี่
เออ คือแบบว่าเล่นสนุกอะนะไม่ไอ้เชี่ยกูตอนแรก
ใช่วันนี้
มึงเชื่อป่ะพี่คิดว่าออควีนเขาจะแบบ อีก feel นึงอะเพราะว่าเห็นเขาน่าจะตีแบบล้าไงหลายวันใช่ป่ะ ไอ้เหี้ยแต่วันนี้เขาเล่นเต็มที่เลยนะแบบ
วันนี้เขาเต็มที่ใช่เล่นสนุก
เออ
เรามีใครตกหล่นไหมตอนนี้อยู่หน้าคุกอ่ะ
มารับพี่หน่อยดิไอ้สอนอบน
โอเคพี่เราไปรับ
โอเคพี่สดไปนะ
พี่ปั๊บมันก็เลยกรี๊ดอ่ะ
รออะไรอะ
ซื้อเบลเลอร์ดีกว่าพี่ว่า
ครับ
อุ้ย
เอาลีเอาเลยเหรอ
อะไรวะน่ะ
อะไรเนี่ย
อ๋อ
ซ่อมรถที่จมน้ำแล้ว เอออย่าทำนะเว้ยมันทำไม่ได้นะเว้ย
ใช่
มันทำไม่ได้ตลอดหรือว่ามันทำไม่ได้ตอนเล่น
ทำไม่ได้
ตอน story
ตอนเล่น
ตลอดแหละจริงๆก็คือทำ
จริงๆมันก็จริงๆก็มันห้ามทำแหละใช่ถูก
จริงก็ไม่ควรทำ
ใช่แต่กูก็เคยทำไปแล้วด้วย
แต่ผมก็เคยทำเหมือนกัน
เก็บเห็ด
พี่แจ้งตัวเองอย่างพี่ก๊อฟ
หน้า GC นะพี่
ไอ้เหี้ยแต่ตอนนั้นกูทำตอนแบบว่าไกลๆแบบไกลสัตว์เลยนะตึกตกปลาเมืองบนอะ แล้วแบบ feel แบบไอ้เหี้ยเฮ้ยกูจะกลับยังไงวะ
พี่ก๊อตเจอสภา
ก็เลยต้องจำเป็นนะพี่เนาะไม่เป็นไรจำเป็น
เฮ้ยแต่รถจมน้ำพี่ก็ไม่นี่นะเฮ้ย
ต้องอยู่อีกฝั่ง
ถอดรองเท้าหน่อย
พี่ก๊อต
มาทางนี้ว่าไงเซริน เฮ้ยมายืนตรงนี้ดิ
เปล่าเปล่า เขาขึ้นของพึบพับเลยนี่ได้ข่าวอ่ะ
พี่ก๊อตก็ต้องถอดรองเท้านะ
หนู
แต่ดำแต่ดำ
เฮ้ยมึงบอกให้พวกมันมายืนตรงนี้ดิ
หายละ มี report มา
ครับ
จากนิลาไหล บอกว่าถ้าพี่ยอมเป็นผัวเขาเขาจะไม่เอาเรื่องพี่
ศิลา
ไม่
บอกว่าพี่ไปยิงเกาะ
พี่ดำ
แตกเลย
พี่ปืนเหรอ
นี่ลามันจะเอาเรื่องเซนเซเนี่ยมัน
อุ๊ยนี่ไงขี้ไหลอ่ะ
บอกจากดูควยขายจิ้มเลย
มันบอกว่าถ้าผมไม่ยอมเป็นตกเป็นของนิลามันจะเอาเรื่องเซนเซ
ใช่หรือพี่ต้องส่ง
บอกมาดิสัตว์ไม่กลัวหรอกกูไอ้เหี้ยสภาพพอๆกูเลยตอนเนี้ย
พี่ดำถือว่าผมขอแล้วกันพี่
ดาวเลยครับ
นะสวัสดีครับ
ตีผู้หญิง
อันไง
ไม่อยากทำแล้วเอ้ยนะขอวันนี้เดี๋ยวชื่นชมออควีนหน่อยครับวันนี้ออควีนสุดยอดจัดเล่นมันมากครับเขาสปิริตสูงมาก
ใช่เหรอ
เออเขาเล่นเต็มที่มากนะแล้วเขาเล่นดีด้วย แต่มันจะมีตำรวจแบบใช้คำว่าตำรวจดีกว่าครับมันจะมีแบบพวกคนไล่เคสช่วยชีวิตแบบโง่ๆคนหนึ่งครับนะแต่ผมขอไม่เอ่ยชื่อนะ
วันนี้เหตุช่วยได้เยอะนะแม่นด้วย
เยสเอิม
พี่ดำเดี๋ยวผมรอพี่มาแล้วก็คุย
ก็คุยไปเลย
ไปคุยให้มา
ได้ให้ไปก่อนคุยก็ได้
ครับผม สวัสดีครับสภาสวัสดีครับโอเค
งั้นเอาไว้ตรงนั้น
น้องเปิด whisper หน่อยดิ
ทางออควีนกับทางเซนเซต้องรอใครไหมคะ
เซนเซไม่ต้องรอ
ไม่ต้องแล้วครับ
โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวทั้งสองแก๊งพูดคุยกันได้เลยค่ะ
ก็ไม่มีอะไรเนาะวันนี้สนุกมากครับขอบคุณสปิริตของออควีนมากครับแบบเล่นกันสนุกมากและเล่นเต็มที่ด้วยและออควีนก็เล่นได้ดีด้วยครับวันนี้
ครับขอบคุณเหมือนกันครับ
ชื่นชมขอบคุณมากครับ
ออควีนขอบคุณแก๊ง X มากครับวันนี้สาวๆเต็มที่มากครับแล้วก็ดูสาวๆ
เจอพี่เจอสภาเจอสภา
happy กับหนุ่มๆ X มากครับ
ไหนพี่ดำผมถึง
ครับงั้นไม่รบกวนสภาแล้วครับไม่มีอะไร
แล้วพี่ได้รถแล้ว
โอเคค่ะแล้วทั้งสองแก๊ง
มันขับมาเสร็จปุ๊บพี่ชูใบแดงอยู่กลางถนนมันลงมาอ้าวคนแก่ที่ไหนเนี่ยลงมาทักทายกูขึ้นรถแม่งเลย
มีไหมพวกเรามีไหม
ไม่มีเพราะว่า
ไม่ค่อยมี
ไม่มีเหมือนกันไม่มีครับไม่มี
โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวรอรับต่อแล้วก็แยกย้ายได้เลยค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณมากครับ
ขอบคุณหน่อยครับ
ไอพีโดนโอ้ไอพีโดนโอ้ไอพีโดนโอ้
พี่ไม่เวียนหนูอย่างเดียว
ครับ
อ๋อ
พี่ก๊อตครับพี่ก๊อต
ครับ
มีเหลือ2 นาทีกระเป๋าอะไรครับ
958ครับ958
ตอนรองเท้าหน่อยครับใครครับเนี่ย
ถ้าหนูเป็นแบบนี้ตลอด
พี่ดำแต่ผมว่ามันต้องมีจริงนะ EX 2
อะไรเออ EX 4
EX 2 EX 4เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
คุณจิน
ลุงเปิดปะลุง
ได้
อย่าอยู่นิ่งค่ะเดินค่ะเดินโอ้ลุง
นี่
เจอทุก
ให้ลุงนะให้ลุงนะให้ลุงนะ
ใช่ไหม
พี่ก๊อตรู้ไหมหนูเห็นอะไรลุงคาบหมากฝรั่งทาแป้งขาวหิ้วกระเป๋า
ไอ้ลุง
แล้วก็บอกว่าความรักทำให้ลุงเป็นบ้า
ก็พี่มีคนถามว่าคุยที่บ้านอีกไหม
แยกย้ายเลยป่ะไม่มีอะไรป่ะ
แยกย้ายเลยก็ได้มั้ง
เออแยกย้ายเลย
คุยกับไอ้ลูกกี้ก่อนดิ
ก็นี่ไงหมายถึงว่าพี่มาคุยดิ
คุณจินโซที่เคยเป็นนัก
เดี๋ยวถามว่าวันนี้6 โมงเย็นอ่ะ
อ๋อ
พี่อยู่ไหนแล้วพี่อยู่ไหนแล้ว
อยู่แยกเหมืองเจอบ้าน
งั้นเดี๋ยวผมคุยกับโรแดงก่อนนี่น้องมันอยู่นี่แล้ว
อ๋อโอเค
อยู่ไหนอะคุยที่ไหนอะ
คุยที่หน้าเดอะโดม เฮ้ยใครไปดูลุงให้ลุงเป็นคนเปิดอะ สวัสดีครับ
ครับพี่ก๊อฟสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับว่าไงเอ่ย
คือผมจะมาแบบว่าขอเล่นวันที่เป็นวันที่
airdrop ไหมพี่ตีสอง
13 14เหรอครับ
แต่ผมยังเหลืออยู่เลยนะ
พี่ดำ เขามาขอเล่นเขามาขอเลื่อนไปเป็นวันที่13 14
ติดอยู่แล้วได้หมด
ได้เลยโอเคได้ครับวันไหนก็ได้เอาที่ลูกกี้พร้อมเลยวันที่เท่าไหร่ดี13หรือ14
งั้นเป็นวันที่13ไหมครับ
ได้ครับได้13ได้ โอเคครับ
เป็น
วันที่13นะพี่ดำ
ได้บอก
พี่มีนัดคุยกับป้ายหลุยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนพี่วันที่13พี่อยู่ไหมเนี่ยพี่ดำ
อยู่
นะชัวร์นะโอเคได้ครับ วันที่13เนาะ ได้ครับโอเคครับเจอกันครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ทำไมพี่แตกเหลือ8เลยอ่ะ
ไปดิ airdrop ดี airdrop ดี airdrop ดี
ต้องไปตั้ง
รวมแลนปะ
พี่ก๊อตไปส่งผมแลนแป๊บนึงได้ไหม
มึงจะไปไหน
ถ้าใครจะไปฟาร์มฟาร์มอะไรก็ได้มันแยกแยะฟาร์มก็ได้
ผมอยู่ผมจะไปเอาของ
เฮ้ยกูพักแล้ว พักดีกว่าเฮ้ยแต่มันมาแล้วนะ
เฮ้ยงั้นไป airdrop ก่อน
เฮ้ยแต่มันมาแล้วนะ
จริงแต่มานะ
แต่มันมาแล้วนะ
ลูกไหน
เออ
แดงกันนัวๆเลยอะกลางเมือง
แดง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 
พี่ผม ไม่แป๊บนึง ขอไปเล่น airdrop แป๊บนึงเดี๋ยวไปหาพี่ โอเคไหม เฮ้ยคืออะไรอยู่ก่อน โป้งอันนี้มีโป้งบอกเลยแค่นั้นแหละ เฮ้ย แป๊บเดียวไป airdrop แป๊บเดียว คุยโทรศัพท์พี่
เออให้ลุงคิมมันเปิดเดี๋ยวก็บอกว่ามันได้เท่าไหร่
โอเคโอเค
ฮัลโหลลุงเปิดยัง
เปิดแล้ว16/30
ได้16เหรียญเหรอ
ใช่
ลุงฝากสภาไว้เลยครับแล้วลุงเอา power shot มาแจกเพื่อนที่ airdrop เลย
ได้
10ได้16เหรียญนะ30กล่องไอ้ลุงเป็นคนเปิด มันมาทำอะไรสภาไม่รู้
กับพี่คิวปะ
ลุงเนี่ยร้ายหาสภาชัวร์
ลุงมันจีบสภาอยู่อะพี่ไม่รู้จีบใคร
แล้วนาโนเต็มด้วยตอนนี้
มีดีเคเล่นนะพี่เหมือนดีเค
1 1ไม่ใช่เหรอ
911หรอ
อี9 1มา จอดอยู่ แตกเหลือ
เพื่อนเหลือกระสุนอยู่90 นัด
เฮ้ยกับดักแคทหลักด้วยนะกับดักแคทหลักด้วยนะ